ดวงชะตาชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 เนื้อหาครบถ้วนทั้งการงานการเงินความรัก พร้อมเลขนำโชคสีนำโชคข้อควรระวังและแรงบันดาลใจ ดวงชะตาชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตา ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 ของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ผู้ที่อยู่ภายใต้ราศีกันย์ คือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความรอบคอบ ใส่ใจในรายละเอียด และมีความอดทนเป็นเลิศ เดือนนี้จะนำพาชาวราศีกันย์ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ทางด้านการงานการเงินและความรัก โดยมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ เข้ามาเสริมหนุนให้เกิดความก้าวหน้า เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงาน เดือนพฤษภาคมนี้ เป็นช่วงที่คุณต้องตั้งสติให้มั่น เพราะจะมีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีทั้งงานเก่าที่ยังสสางไม่จบ และงานใหม่ที่ถูกมอบหมายเข้ามา อย่าตื่นตระหนก เพราะแม้จะเหนื่อย แต่คุณจะได้รับความชื่นชมจากผู้ใหญ่ และคนรอบข้างจะเห็นความสามารถของคุณอย่างชัดเจน หากคุณทำงานด้านบริการ หรือเกี่ยวข้องกับการจัดการเอกสาร เดือนนี้จะมีโอกาสได้ขยับขยาย หรือได้รับ ข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง ผู้ที่ว่างงาน มีเกณฑ์ได้งานใหม่ โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เคล็ดลับ ใช้สมุดจดงานหรือแอปวางแผน ช่วยจัดระเบียบชีวิตประจำวัน จะทำให้คุณทำงานได้อย่างราบรื่น การเงิน เดือนนี้การเงินของคุณ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ทรงตัว มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่รายจ่ายก็ไม่น้อยเช่นกัน ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือซื้อของตามใจเกินไป อาจทำให้เงินที่ควรเก็บ กลับกลายเป็นเงินที่หมดไปอย่างไม่รู้ตัว ถ้าคุณมีแผนลงทุน เดือนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนัก ขอให้ชะลอไว้ก่อน ศึกษาให้รอบด้านแล้วค่อยเดินหน้าในเดือนถัดไป ข่าว ดี อาจมีรายได้เสริม จากความสามารถพิเศษ หรือจากของสะสมเก่าๆที่นำออกมาขาย เคล็ดลับ พกเหรียญจีนโบราณหรือหินสีทอง เหรียญครุฑ ไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยเสริมพลังการเงินให้มั่นคง ความรักสำหรับ คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์อาจเกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย เพราะต่างฝ่ายต่างยุ่ง จนไม่มีเวลาสื่อสารกันอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจ พูดคุยด้วยความเข้าใจไม่ใช้อารมณ์ จะช่วยให้ทุกอย่างกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจ ผ่านการทำงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับความรู้ แต่ต้องใช้เวลาศึกษากันนานหน่อย อย่ารีบร้อน เคล็ดลับ ทำบุญถวายเทียนหรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเสริมแสงแห่งความรักให้เข้ามาในชีวิต เลขนำโชคประจำเดือน 4 6 8 สีนำโชค สีเขียวเข้ม สีครีม และสีทอง ข้อควรระวังประจำเดือน ระวังเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร เช่นท้องอืดท้องเฟ้อ ควรงดอาหารรสจัด และพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงในที่ทำงาน โดยเฉพาะกับผู้ร่วมงานที่มีทัศนคติไม่ตรงกับคุณ เพราะอาจกลายเป็นเรื่องบานปลาย แรงบันดาลใจประจำเดือนนี้ ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ว่าคุณเดินเร็วแค่ไหน แต่วัดที่ว่าคุณไม่หยุดเดินระหว่างทาง จงเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง แม้จะเจออุปสรรคก็อย่าหวั่นไหว เพราะคุณคือหนึ่งในราศีที่มีพลังแห่งความมุ่งมั่นสูงที่สุด อย่าลืมว่าทุกความพยายามของคุณ ไม่มีคำว่าสูญเปล่า หากชอบคำทำนายนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคำทำนายประจำเดือนต่อไป ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้ชาวราศีกันทุกท่าน พบเจอแต่ความสุขความสำเร็จและโชคลาภในทุกย่างก้าว ขอบคุณค่ะ